สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Full Function นะครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ผมบุญบุญมนพนุชนวลนะครับ ผู้จัดการทั่วไป Full Function Corporation ครับ วันนี้ผมขออนุญาตพาชมนะครับใน garage ของ Full Function ครับว่าทำไมท่านควรที่จะมาเลือกใช้บริการกับเราครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่าอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราใช้ใน Full Function เป็นแบบไหนและเราเลือกใช้อะไรเพื่อลูกค้าคนสำคัญของเราครับ ไปกันเลยครับ ที่ Full Function นะครับเราเลือกใช้อุปกรณ์จาก Snap-on เกือบทั้งหมดนะครับ โดยทาง Full Function นะครับได้เลือกอุปกรณ์นะครับที่เหมาะกับการ service รถของท่านสำหรับน้ำมันเครื่องที่เราเลือกใช้นะครับ จริง ๆ แล้วเราก็มี service ให้เกือบทุกแบรนด์ที่คุณลูกค้าต้องการนะครับ แต่เราก็มี prefer partner อย่างน้ำมันเครื่อง Amsoil นะครับที่เป็นผู้ผลิตน้ำมันเครื่อง fully synthetic เจ้าแรกของโลกจากประเทศอเมริกานะครับซึ่งเรานะครับก็มั่นใจที่จะเลือกน้ำมัน Amsoil นะครับเป็นน้ำมัน in-house ของเรานะครับมีให้เลือกทั้งรถยนต์ดีเซลเบนซินนะครับรวมถึงซุปเปอร์คาร์แม้กระทั่งรถแข่งทีม Full Function นะครับเราก็เลือกใช้น้ำมัน Amsoil Signature ตัวนี้ให้กับรถแข่งของเรา ซึ่งท่านมั่นใจได้นะครับว่าเราจะเลือกของที่ดีที่สุดให้กับรถลูกค้าของเราครับสำหรับ Facility ของเราใน Full Function นะครับใน garage เรามีช่องให้บริการหรือ Hoist นะครับถึง 6 ช่องซ่อม เพื่อสามารถดูแลคุณลูกค้าได้อย่างทั่วถึงครับ และที่นี่นะครับเราใช้ทีมวิศวกรในการซ่อมรถยนต์ รวมถึงการวิเคราะห์การซ่อมต่างๆ และมีการอัปเดตข้อมูลสำหรับการซ่อมรถในแต่ละรุ่นครับทำให้คุณลูกค้านะครับสามารถมั่นใจได้ในเรื่องของข้อมูลในการซ่อมว่า Full Function เนี่ยให้บริการด้วยข้อมูลที่ถูกต้องอย่างแน่นอนครับ ในโซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนของการซ่อมนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากอุปกรณ์การซ่อมที่เราลงทุนมหาศาล ทีมงานที่เราให้ความรู้นะครับ เรายังมีห้องรับรองลูกค้าที่ต้องบอกว่าถูกใจคุณลูกค้าแน่นอนครับสำหรับผมนะครับก็คือหนึ่งในคนรักรถเช่นกันนะครับ เวลาที่เราเข้ามานะครับในห้องรับรองของเรานะครับ เราก็จะมีแอร์เย็นๆนะครับ มีรถสวยๆให้ทุกท่านได้ชมนะครับ นอกเหนือจากนั้นครับ เรายังมีโซนที่ให้คุณลูกค้านะครับได้มา relax นะครับกับโต๊ะพูลนะครับ รวมถึงเพลงเพราะๆนะครับให้ฟังนะครับในด้านนี้นะครับ และในโซนนี้นะครับเราก็ยังมีโซนที่นั่งพักนะครับ ให้คุณลูกค้านะครับได้สามารถที่จะมาชมล้อต่างๆนะครับในแบบต่างๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับในการทำรถโปรเจกต์ของคุณลูกค้า และในบริเวณนี้นะครับเวลาคุณลูกค้ารอซ่อมหรือรอ service รถก็ยังสามารถมาชมรถของเราได้ ซึ่งรถบางคันนะครับเราก็เป็นรถที่เราเก็บไว้ รถบางคันเราก็ขายนะครับซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถที่จะมาชมรถมาถ่ายรูปรถกับเราได้นะครับทุกคันเลยนะครับมาชมทางด้านนี้กันดีกว่าครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ชอบในการแต่งรถนะครับที่ Full Function เรามีการทำ Wheel Configure นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะออกแบบล้อนะครับ ให้เหมาะกับความต้องการของคุณลูกค้าเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณลูกค้าชอบแม็กลายนี้นะครับ แล้วก็ชอบล้อสีนี้นะครับ สามารถที่จะทำ Configurator นะครับ ผ่านอุปกรณ์ของเราได้นี่นะครับ เราก็สามารถที่จะนำมา config ให้คุณลูกค้าชมได้นะครับ ว่าล้อจริง ๆ แล้วเนี่ยทำออกมาแล้วออกมาหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งคุณลูกค้านะครับก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกนะครับ config นะครับหรือว่าออกแบบล้อชิ้นเดียวในโลกนะครับ ผ่านโปรแกรม Wheel Configurator จากเรานะครับ ในกรณีที่คุณลูกค้าชอบสีแบบนี้ แต่อยากได้ล้อแบบนี้นะครับ แล้วก็อยากได้ขอบล้อสีนี้นะครับ ก็สามารถทำ config นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล็งกับรถของคุณลูกค้าครับว่าออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ หรือแม้กระทั่งเรามีบริการให้ตั้งแต่การทำรูปรถผ่านโปรแกรมนะครับ โดยใส่ล้อของเราไป ท่านก็จะได้เห็นรถสวยๆ กับล้อ Full Function เท่ๆ ของเราครับ และนี่ก็คือ Facility นะครับสำหรับลูกค้าคนสำคัญของ Full Function ซึ่งทาง Full Function เนี่ยเราให้ความสำคัญมาก ๆ นะครับ กับเรื่องของการซ่อมรถและการดูแลคุณลูกค้าในทุก Touch Point ของ Full Function ครับ และขอต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่อยากจะเข้ามาทำรถนะครับ แล้วก็มา service กับเราครับ ทางผมยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่จะต้อนรับทุกคนที่นี่ครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ